ทุกคนรู้หรือยังคะว่าตั้งแต่ปี พ.ศ. 2570 เป็นต้นไปเนี่ยคนไทยทุกคนต้องจ่ายภาษีนะคะ คือต้องยื่นภาษีอะค่ะ ถ้าเรามีรายได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องจ่ายภาษี เราก็ยื่นเพื่อจ่ายภาษี แต่ถ้าใครที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ คุณก็ต้องยื่นค่ะ ยื่นเพื่อรับสวัสดิการของรัฐค่ะ ปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยท่านบอกว่าตอนนี้กำลังเดินหน้าพัฒนาฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่า Data Lake ให้มีความครอบคลุมแล้วก็ลึกมากขึ้น ตอนนี้ข้อมูลที่ครอบคลุมเนี่ยมีมากกว่า 60.8 ล้านคนหรือว่า 600,000 กิจการแล้ว โดยที่เขาจะมีการเอาข้อมูลนี้เนี่ยไปบูรณาการร่วมกับนโยบาย Negative Income Tax ซึ่งเขาวางเป้าหมายเอาว่าจะสามารถใช้ได้ในปี 2570 Negative Income Tax ก็คือรัฐสามารถที่จะกำหนดรายได้ที่มายื่นแบบภาษีว่าถ้าคุณมีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์รัฐก็จะสแกนเจอแล้วว่าอ๋อรัฐจะต้องช่วยคนนี้ เจ้าสวัสดิการนี้เนี่ยรัฐก็จะสามารถเอาไปจัดสรรได้อย่างตรงจุด ซึ่งเราไม่เคยมีมิติในเรื่องของสุขภาพ จริงๆต่างประเทศเขาก็มีการใช้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีในรูปแบบการจัดสรรผลประโยชน์ที่แตกต่างกันไป การเอา negative income tax มาปรับใช้กับชีวิตของประชาชนคนไทยเนี่ยเดี๋ยวต้องดูในรายละเอียดอีกหลายข้อเลยนะคะ อย่างเช่นก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันซ้ำซ้อนกับสิ่งที่รัฐจ่ายอยู่แล้วตอนนี้หรือเปล่า แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะดึงผู้ที่มีรายได้ถึงเกณฑ์เข้าสู่ระบบเสียภาษีอ่ะหลายคนฟังมาจนถึงตอนนี้แล้ว ก็อาจจะมีคำถามว่า โทษนะ มีที่ไหนรับยื่นหนี้บ้างไหม ฮ่า ฉันผู้ที่จ่ายภาษีทุกปี ทุกบาท ทุกสตางค์ เดือนไหนที่จ่ายไปแล้ว ก็มักจะได้รับความรักจากสรรพากรว่าเธอขาดอีกเท่านี้เท่านั้นบาทฉันจ่ายครบทุกปี แต่สำหรับคนที่หนีภาษีจนเป็นข่าวดังระดับประเทศเขาไม่โดนว่ะ